สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้า ตอนนี้อาบน้ำ จะไป Happy Birthday พี่เลิศรัก นะโมคนสวย สวยตลอด สายตลอดกาล วันนี้จะแต่งตัวหล่อๆ เลยครับ นะ ไปอาบน้ำเจ้า สุดยอด สุดยอดเลย อาบเจ้าของมึง อันทีเด้อพ่อใหญ่เอ้ย พัดหล่อนเลย เฮ้ย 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 คนอาบก็อาบไป ข้างนี้มาท่านขี้ดินเต็มอยู่ อาบรอๆ นี่ นิ่งจัก 20 นาทีเบิ่งนั่นนะโม ไอ้พวกเขาก็ใจเด้อล่ะ ก็อาบเร็วๆ เป็นหยัง อุ้ย อุ้ย อาบข้างที่นี้มีแต่ดินเลย เอิ้น อาบเจ้าของเองมึงเลยเป็นหยัง มึงนี่ มึงนี่ค่ะ ทุ่งทุ่ง เฮ้ย นิ่งจัก 20 นาทีเบิ่งนั่นนะโม ท้อง หดท้องนี่ บ่ได้ดื้อ บ่ได้ซนกัน เป็นสไตล์นี่เอง นี่ นี่ ข้างนี้แหละ บ่ทันเอามาหดจักคุสองคุนี่ โอ้โห เออ มึงนี่ มึงนี่ หนูแต่งตัวหล่อๆบ้างเถอะ เดี๋ยวรอจะแป๊บ เสือกหลุด จักโมง โอ้ย 3 โมงแล้วจ้ะนี่ เฮ้ย อันนี้ตุ๊กแกเบิด มา บ่แก่มาเลยติ มาตะกี้เกือบหลุด เกือบหลุด เกือบหลุดแล้วนะคะนี่
ตามมาเด้อ
ไป
เดี๋ยวข้าได้มีแนว
เอียงติ
บอล
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อครับพี่บอล นั่น นั่น นั่น
เดี๋ยวมันไปอ่ะ เฮ้ย
ไปทางพี่กะบ่
เห็น มันจริงๆ บ่ได้หรอก
รอบ่ครับ รอบ่
เดี๋ยววัดถอย โอ้ จอนนี่ถอย ถอย
พี่ๆ ไปแล้ว เหลือคนรอครับ คนสุดท้ายนี่
จอนนี่ถอย จอนนี่ อยู่ทางน้อง
<laughs> ย่างตีขา สุดนี่สิเครื่องฮอดงานเขาบ่นอนเนาะ เหลี่ยมมาบมาบเลย
ใช่ไปแล้วบ่
สุดเอียงเจ้า สุดเอียง พี่ๆ เขาไปกันหมดแล้ว เหลือคนรอนี่ล่ะ
ลาบ่ได้ไปดอก น้องไป
สุดเอียงเจ้า ดึงสุดนี่ ดึงมาขวานี่ ใส่ชุดรอบ่ได้เลย
เออ
ไปไปไปหมู่เขาไปเบิดแล้ว เขาถามหาไพวันมงคลอยู่ไส มาแล้วมาแล้ว ให้เบิ่งทางหน้าแหน่ รอบ่ รอบ่ คนหล่อเดินหล่อๆ เท่ๆ เบิ่งล้วน ขา ขา อีพ่อขา เก็บขาหน่อยครับ โอ้ย สิดึงออกหมดแล้ว นะโม อย่าดึง
มันจะได้ล่ะ
นั่น ดูใช่ไหม ดุดแล้ว
ฮะ มันเป็นจะได้ล่ะ ไอ้บ้านหลังกูก็มึงน่ะ
โอ้ย โอ้ย